สวัสดีค่ะ พบกับอูซางบอยมหาสารคามค่ะวันนี้อูซางบอยเอาพ่วงมาส่งอยู่บ้านโพนทองค่ะตำบลโพนทองอำเภอบ้านแพงจังหวัดนครพนมจ้าลูกค้าเลือกเป็นรุ่น อ่าล้อคู่ดั้มมือค่ะคันนี้จะเอามาใส่กับตัว แอล ห้าสิบ หรือว่าคูปดาหาสิบแรงมาค่ะคันนี้เป็นรุ่นดั้มมือค่ะเดี๋ยวจะพาเบิ่งไกลๆเพลาจะเป็นเพลาตัวหกล้อร้อยสิบแรงค่ะเป็นกระทะขอบสิบห้าเป็นยางเปอร์เซ็นต์สวยทั้งสี่เส้นเลยจ้ะข้างในคันนี้จะเป็นสีส้มค่ะด้านนอกเป็นสีน้ำเงินค่ะคันนี้จะใส่ร่างซีเป็นโตคัสซี่ค่ะ เดี๋ยวพาเบิ่งด้านท้ายค่ะคันนี้จะบรรทุกอ่า ใบได้ประมาณ สามเอ้ยสามตันสี่ตันห้าตันนี่แหละค่ะเดี๋ยวแต่ลูกค้าจะใส่ คันนี้เป็นรุ่นดัมมือค่ะฝาข้างเปิดได้ทุกคันจ้ะส่วนราวด้านบนถอดได้ทุกคันเหมือนกัน เดี๋ยวพาเบิ่งไกลๆค่ะ อันนี้จะซับข้อให้แข็งๆทุกคันเป็นรุ่นดำจะมีที่ค้ำดำให้จ้ะอันนี้เบื้องช่วงล่างค่ะคันนี้จะมีถ้าเป็นรุ่นเพลาหกล้อช่างบอยจะใส่บังโคลนมาให้ทุกคันค่ะลูกค้าบ่ต้องสั่งถ้าเป็นรุ่นเพลากระบะก็ก็ต้องสั่งค่ะ
ที่มันรอดตายฝนนะบ่หลายดอก
นี่ค่ะ
เอายำยำเอาดำให้ใจก่อน
ยกมือยกยก
ยกขึ้นเลยเหรอเอาแรงคนยกขึ้นเลยบอก
ใช่ค่ะ ใช่
ไม่แก่พื้นก็
เป็นรุ่นดั้มมือต้องใช้คนยกค่ะ
แก่ไม้ยูคาก็ก่อน
ด้านหน้าก็จะมีบันไดมีหมวกด้านบนให้เดี๋ยวช่างบอยสาธิตให้ดูค่ะ
กระบะเปล่าเลย กระบะเปล่าก็ได้ ขนข้าวขนมันไหม
ขนขี้ยางพาราแหละอันดับแรก ขนยาง
เอาก็เอาผ้าแหล่เอาไว้หน่อย
สร้างเทสวิธียกดัมด้วยนะ พี่เขาถามว่าดัมยังไงมาสัน มาเทสให้ดู
สั่งสั่งไปเจ้าเลยเอาไปแย่งมาอ้อมก่อนละบัดนี้ เข้าเข้าข้างไหนกันยกมันได้อยู่
ถ้าถ้าข้าวมันหนักใช่ไหมเปิดฝาข้างให้มันย้ายออกด้านข้างก่อน เปิดฝาข้างก่อน
ถ้าสมมุติว่ายกไม่ขึ้นถ้ารุ่นนี้น่าจะสองคนน่าจะยกขึ้น
ข้าวมัน
อย่าลืมไม้ค้ำดั้มนะคะ เวลายกดั้มแล้วอ่ะ ใส่ไม้ค้ำดั้ม
ดำเสร็จแล้วก็นี่มาค้ำก่อน
เวลาดั้มแบบนี้ให้ลูกค้าใส่ที่ค้ำดั้มด้วยนะคะ กันมันงับลงมา
อ๋อความปลอดภัย
ใช่ค่ะ เดี๋ยวมันจะงับลงมา มันเป็นดั้มมือ safety
เวลาเราเรากระชากรถมันก็จะไม่งับ
กันมันงับลงมา สนใจติดต่อช่างบอยนะคะได้นะคะ เบอร์โทรช่างบอย ศูนย์ หก สอง สาม สี่ หนึ่งเจ็ดสี่สี่หนึ่งค่ะ
ถ้าถ้าเป็นระบบไฮดรอลิกรถ
ดูเก่งเกิน
ใช้ก็ได้ ไม่เหมือนคัสซีสองชั้น
แต่เวลาใส่ของไปแล้วมันจะไม่มีเสียง หนึ่ง สอง สาม